ดูเหมือนว่าครั้งนี้เธอจะทุ่มสุดตัวเหมือนกันเลยนะ ตอนนี้เธอดึงเอาพลังชีวิตมาใช้มากกว่าเลยนะ แถมเธอน่ะยังยืมพลังจากแหล่งธรรมชาติมาเสริมอีก พลังนี่มันสุดยอดไปเลย <laughs> และที่สำคัญคือเธอน่าจะแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าร่างกายของเธอจะรับไม่ไหว ดังนั้นพวกเราต้องรีบจบการต่อสู้นี้ให้เร็วที่สุด เข้าใจแล้วละ ฮะชึบ แอคแท็ก ฮะ ภาพลวงตางั้นเหรอ เฮ้ย ฉันน่ะไม่อยากจะมาเสียเวลากับนายมากหรอกนะ ฉันจะจัดการคนอื่นให้หมดก่อน ไอชิว ฮะ คิดว่าโลกกระจอกกระจอกแบบนี้จะมาหยุดฉันคนนี้ได้อย่างนั้นเหรอ เพลง ฮะ หายไปไหนกันหมดแล้ว เฮ้ ไอช็อต พิวพิว ฟุบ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  ฮะ คิดว่าพลังแค่นี้มันจะได้ผลงั้นเหรอ ถึงตาฉันแล้วล่ะ เฟี้ยว เรเปียไอซ์ โหโห ไม่ธรรมดาเลยนะ ทำเป็นอ่อนแอไม่มีพลังงั้นเหรอ แต่ว่าพลังเท่านี้มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอก มันแข็งแกร่งแค่ไหนกันนะ เราต้องหาทางทำอะไรสักอย่างแล้วละ เท่านี้ก็น่าจะพอสำหรับการกำจัดขยะอย่างเธอแล้วละ ฮะชึบชึบชึบ เธอเร็วมาก จริงสิ คุณลุงเขามี skill สามารถสร้างแรงโน้มถ่วงดึงดูดได้นี่นะ เขาอาจจะช่วยการหยุดการเคลื่อนไหวของเธอได้ก็ได้นะ ฮะ ไม่ได้หรอก เราไม่สามารถทำให้เขาช่วยเราได้ในตอนนี้ เขาเป็นคนเดียวที่จะสามารถหยุดสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นได้ทั้งหมด ถ้าหากเขาไม่ทำก็ไม่มีใครสามารถทำมันได้อีก ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาต้องไม่กลับมาช่วยพวกเราเด็ดขาด ไม่ได้แม้แต่พวกเราจะต้องตาย ถึงแม้ว่ามันจะยากสำหรับฉัน แต่เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว พวกเราเคยตัดสินใจแบบนี้มาแล้ว นี่คือเหตุผลที่พวกเราต้องสู้ให้เต็มที่ ฉันไม่ใช่เบลเลอร์ลิก ดังนั้นฉันจะคงคอยปกป้องเธอไม่ได้แน่นอน เข้าใจแล้ว ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลยนะ การโจมตีที่ทำให้เราบาดเจ็บได้ มันมีความเร็วที่ต่ำมาก ดังนั้นเราสามารถหลบได้สบายๆ แม้ว่าเธอจะเป็นนักเวทในระดับตำนาน ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะได้คาถาเวทระดับสูงได้อย่างแน่นอน แค่เรารอให้มานาของเธอหมดเรื่อยๆ หลังจากนั้นเราเองก็สามารถเด็ดหัวของเธอได้ในทันที พิง เฮ้ อะไรกัน ฮะ เป็นไปไม่ได้นะ เธอสามารถยิงธนูโดยที่มาถูกการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วแบบนี้ได้งั้นเหรอ ฮะ ยิงไม่เข้าเลยอะ ดูเหมือนว่าจะแข็งกว่าวัวกระทิงอีกนะ เฮ้ เมื่อกี้เธอแค่บังเอิญยิงโดน หรือว่าความสามารถของเธอคือการมองเห็นการเคลื่อนไหวให้ออกงั้นเหรอ เจนนี่ ฉันจะใส่มานาไปในการโจมตีของเธอ เธอแค่โฟกัสกับการยิงก็พอนะ เฮ้ ทำแบบนั้นได้ด้วยงั้นเหรอ เฮ้อ มาลุยกันเถอะ เอ้ย หนักจัง แต่ฉันคิดว่าฉันต้องทำได้อย่างแน่นอน ฮะชึบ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  เราจะโดนโจมตีไม่ได้เด็ดขาด เราต้องฆ่าเธอก่อนที่เธอจะยิงมันออกมา เห็นแล้ว เฮ้อ ตายซะ ฉันทำได้ ย่า เฮือ อะไรกัน มันเป็นไปไม่ได้ เด็กคนนี้เนี่ยนะ เราแพ้อย่างนั้นเหรอ ตูมโกโก้ขัน พวกเราทำได้แล้วงั้นเหรอ เอ๋ นี่มันอะไรกัน ไม่นะ ฮะ พวกเราหลบไม่ทันแล้ว เพ่ง เฮ้ อะไรนะ เฮ้ นั่นมันโล่ของเบเลอร์ลิก เขาอยู่ตรงนั้น ตุ้มตุ้มตุ้ม เฮือ เบเลอร์ลิก คุณลุง เฮ้อ ฉันไม่เป็นไร ฉันโอเค นายคิดอะไรของนายเนี่ย ทำไมนายถึงไม่ตั้งใจทำหน้าที่ของนายล่ะ หรือว่านายจะพูดว่าชีวิตของเด็กคนนี้สำคัญกว่าความเป็นอยู่ของทวีปงั้นเหรอ เฮ้อ ฉันจะบอกอะไรให้รู้นะ ฉันไม่ใช่ผู้ชายที่เธอนั้นเคยรู้จักเมื่ออดีตแล้วละ ถ้าเพื่อปกป้องโลกใบนี้แล้ว ฉันยังสละไม่เพียงพออีกงั้นเหรอ ฉัน เฮ้อ โอกาสเดียวที่พวกเราจะทำได้แต่นายกลับทำมันไม่สำเร็จ เฮ้อ ครั้งนี้เราแพ้แล้วละ พวกเรากลับกันเถอะเบลลิก ไม่มีประโยชน์อะไรที่ต้องอยู่ที่นี่อีกแล้ว Teleporter เฮ้อ ดูนี่สิ นี่คือราคาที่นายต้องจ่ายในการตัดสินใจของนายในครั้งนี้ หนูสัมผัสได้ถึงความโกรธและความเกลียด ป่าแห่งนี้กำลังลงโทษพวกคนที่เคยทำร้ายมัน ตูมตูม เฮ้ นั่นมันกำลังมุ่งหน้าไปทางเมืองโนแลนนี่นะ พวกเราต้องหาทางหยุดมันเอาไว้ให้ได้ เฮ้ ใจเย็นๆก่อนสิ การโจมตีของพวกเรานะทำอะไรมันไม่ได้แน่นอน เฮ้อ แล้วนายจะให้ทำยังไงล่ะ จะให้ฉันยืนดูคนตายล้มตายไม่รู้กี่พันคนนั่นเหรอ เฮ้ ดูนั่นสิ นั่นมันเจ้าเมลอนบินได้นี่นะ ช่วยด้วยนะ หานี่แกพูดได้งั้นเหรอ อยากให้ฉันช่วยอะไรล่ะ เธอกำลังพูดกับอะไรอยู่นะ เมลอนบินได้เพื่อนในจินตนาการของเธอละมั้ง เออ ไม่แน่นะ เธออาจจะไม่ได้จินตนาการไปเองก็ได้นะ อ๋อ ต้นไม้ต้นนั้นคือพ่อของเธอใช่หรือเปล่า แล้วฉันพอจะช่วยอะไรได้บ้าง ฉันอาจจะมองไม่เห็นเหมือนกับนายนะ แต่ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานธรรมชาติที่บริสุทธิ์อยู่ตรงหน้าเธอ จริงๆ แล้วพ่อของฉันเขาไม่ได้อยากทำแบบนี้เลย แต่เขาแค่กำลังโกรธและเสียใจกับมนุษย์เท่านั้นเอง แถมพ่อของฉันกำลังป่วยอยู่ด้วย ขอร้องละพี่สาวช่วยพ่อของฉันด้วย อ๋อเข้าใจแล้วละ ไม่ต้องห่วงนะ มันต้องมีทางที่จะช่วยเขาได้อย่างแน่นอน ยิ่งถ้าหากเธอสามารถสนทนากับพลังงานธรรมชาติได้ นั่นหมายความว่าเธออาจจะมีความสามารถในด้านการสัมผัสมากกว่าฉันอีกนะ เด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ นายรู้อะไรที่ฉันไม่รู้อีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ว้าว เฮ้ เจนนี่ คุณลุงไม่ต้องห่วงนะ หนูจะไปคุยกับพ่อของเจ้าเมลอน หนูทำได้แน่นอน ย่าไปแล้วเฟียว นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่คือภายใต้ต้นไม้ที่พ่อของฉันอาศัยอยู่ เอ๋ อย่าบอกนะว่าเธอคือเจ้าเมลอนนะ ชื่อของฉันไม่ใช่เมลอนหรอกนะ ยินดีที่ได้รู้จักฉันชื่อลาพิส ไปกันเร็ว พวกเราไม่มีเวลาเหลือแล้ว เราต้องรีบทำให้พ่อใจเย็นๆลง ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราต้องทำได้อย่างแน่นอน เธอต้องระวังตัวด้วยนะ ตอนนี้เขากำลังโกรธอยู่ ไม่แน่เขาอาจจะทำร้ายเธอก็ได้ ฮะ ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาข้างในนี้ พ่อ มนุษย์ไม่ได้เป็นสิ่งแปลกปลอมเพียงสิ่งเดียวหรอกนะ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องกลัวหนูไปหรอกนะ สวัสดีท่านหลอดแห่งต้นไม้ หนูชื่อเจนนี่ เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้ฉันเจ้ามนุษย์น่ารังเกียจ เฮ้ย ฉันให้เวลากับมนุษย์อย่างแกมานานแล้วละ แต่มนุษย์ก็ไม่เคยตระหนักถึงภัยธรรมชาติเลยสักนิด ทุกสิ่งที่ฉันทำต่อจากนี้คือการลงโทษในสิ่งที่มนุษย์ทำเอาไว้ ถ้าท่านหลอดหนูอยากให้ท่านช่วยใจเย็นๆลงได้หรือเปล่า ตอนนี้ท่านกำลังถูกควบคุมพลังงานชั่วร้ายของปีศาจไซรอน ท่านไม่ได้อยากจะทำแบบนี้หรอกนะ ฉันทำแบบนี้ก็เพื่อตัวฉันเอง แล้วสิ่งที่มนุษย์ทำเอาไว้ทั้งหมดล่ะ อยู่ภายใต้การควบคุมของไซรอนหรือเปล่า ทำไมมนุษย์ถึงทำเรื่องเลวร้ายต่างๆมากมาย มนุษย์นั่นแหละที่คือภัยพิบัติของโลกใบนี้ เพี้ยเขาให้ เอ๊ะ เจนนี่ โอ้ย ฮะ นั่นมันอะไรกัน ที่ดูดซ่วมมันเหรอ อะไรน่ะ ทำไมมีบางอย่างเข้ามาในหัวของฉัน ภาพพวกนี้มันอะไรกัน ทำไมกัน แม้ว่าเจ้าจะเป็นมนุษย์ แต่ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ เพราะเจนนี่ไม่ได้อยากจะทำให้พวกเราบาดเจ็บยังไงครับพ่อ เธอพยายามทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ ที่เธอทำก็เพื่อบรรเทาความทุกข์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นยังไงล่ะคะ เฮ้อ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางน่า มนุษย์นั้นเต็มไปด้วยความโลภ มนุษย์จะมาทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน ดูเหมือนว่าพ่อจะเริ่มได้สติแล้วละ เจนนี่ เธอต้องยิงธนูเพื่อกำจัดความคิดทางลบของเขาออกไป ฉันรู้สึกได้ถึงความโกรธของเขา ความเจ็บปวดทั้งหมดนั้น ฉันขอโทษ พวกเราเป็นคนผิดเอง ได้โปรดช่วยยกโทษให้กับพวกเราด้วยเถอะ พวกเราขอโทษจริงๆ ขอร้องละ ช่วยกลับมารักพวกเราอีกครั้ง เพี้ยว พ่อ แปะค่ะให้ ยา หยุดได้แล้ว พวกข้าให้เหมือนบีบสิว
Yeah.
เย่พวกเรา ทำได้แล้ว
My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
ตึงตึง ตึง เฮ้อเร็ว เข้าเร็วเข้ามัน
How come I haven't hit it already?
มาแล้ว
Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit.
รอคำสั่ง เตรียม ธนูให้ พร้อม
If I hear you talking shit, don't get caught in it.
รับ ทราบ
I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving on to my prime.
ฮะ พวกมันถอย กลับไปแล้วงั้นเหรอ
Just quit my 9 to 5, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking, dropping all these top 10 songs, no stopping.
ฝีมือของ เจนนี่งั้นเหรอ เอ๊ะนั่นมันอะไรนะ เจนนี่
It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
เจนนี่ ดูเหมือนว่าเธอยังจะหายใจปกติดีไม่มีบาดแผลเลยนะ ดูท่าทางแล้วเธอน่าจะไม่เป็นอะไรแล้วละ ไม่ต้องเป็นห่วงไป
Yeah,
ยังไงก็ตามเธอเป็นคนหยุดเรื่องนี้เอาไว้ทั้งหมด
let's go.
เธอ ทำได้ ยังไงกัน
Yeah, I'm the one to get it, bruh.
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
I swear to God I'll get it, bruh.
นี่มันคืออะไร
Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic.